สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะฮะ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวย้อนกลับไปในเรื่องของเอดิสันคาวานี่นะครับ ที่ได้ออกมาแถลงการอะไรบางอย่างนะครับก็มีการขอโทษแฟนบอลแมนยูแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลแมนยูแหละเป็นการกล่าวอำลาแล้วกันนะครับ เจ้าตัวเนี่ยได้มีการเปิดเผยผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรแมนยูเรานะครับ คาวานี่บอกว่าผมเนี่ยไม่มีอย่างอื่นที่จะต้องพูดนอกเหนือไปจากขอบคุณแฟนๆนะครับแล้วก็กองเชียร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย พวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเคารพอย่างสูง นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมมายืนอยู่ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยนะฮะหรือว่าพวกเขาเนี่ยรับรู้ถึงการทำงานอย่างหนักทุกอย่างของผมแล้วนะครับ เพราะผมเนี่ยพยายามที่จะทำงานให้ดีที่สุดอยู่เสมอ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมอยู่ตลอดเวลาด้วย ผมเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งมากๆครับผมจะบอกลาที่นี่ไปพร้อมกับความทรงจำที่ดีจากการที่พวกเขาเนี่ยแสดงความรักที่มีต่อผมรวมถึงการที่พวกเขาเนี่ยแสดงออกด้วยแนวทางที่ดีมาโดยตลอดนะครับ นี่คือสิ่งที่คาวานี่มีการกล่าวอำลาทีมนะครับอย่างเป็นทางการเนาะซึ่งเรื่องของปลายทางเนี่ยก็มีหลายๆลีกนะครับทั้งในยุโรปแล้วก็โซนบ้านเกิดเนี่ยก็ให้ความสนใจคาวานี่อยู่นะครับรอติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับก็ขอให้คาวานี่โชคดีนะครับในเส้นทางอาชีพนะครับโอเคก็นี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับมันมีกระแสข่าวเล่นกันออกมาว่า ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไม่สามารถมองหาหรือว่าซื้อกองหน้าตัวจบสกอร์รายใหม่เข้ามาถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะมีการผลักดันมาร์คัส แรชฟอร์ด ขึ้นมานะครับหรือว่าอาจจะมีการลองใช้แล้วกันนะครับมีการลองใช้ในช่วงพรีซีซั่นในเกมพบกับ Liverpool นะครับเมลเบิร์นวิกตอรี่คริสตัลพาเลซแอสตันวิลล่าซึ่งสำหรับมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ยเราทราบกันดีครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็มีตำแหน่งที่ไม่ชัดเจนมาโดยตลอดนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาบ้างนะครับศูนย์หน้าบ้างในบางเกมนะครับคือมันสับสนไปหมดนะครับไม่มีตำแหน่งที่ชัดเจนเพราะฉะนั้น หลังจากเนี้ยนะครับน่าจะมีตำแหน่งที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นเทนฮากน่าจะให้หน้าที่น่าจะให้เรื่องของการบ้านไปให้แรชฟอร์ด รับทำไปนะครับส่วนเรื่องของอนาคตเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูการชัดเจนจากแรชฟอร์ดด้วยนะครับที่ว่ากันว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะเข้าคุยกับทางเทนฮากอย่างเป็นทางการนะครับก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตแล้วก็แนวทาง ภายใต้การคุมทีมของเทนฮากนั่นแหละว่าเขาเนี่ยจะมีแนวทางการเล่นอย่างไรนะครับเข้ากับระบบการเล่นอย่างไรนะครับก็รอติดตามกันแต่ว่านี่คือกระแสข่าวที่ มีการเล่นกันออกมานะครับว่าแผนสำรองนะครับแผนสำรองถ้าเกิดไม่ได้กองหน้าจริงๆเนี่ยก็อาจจะใช้ ตัวเลือกที่มีอยู่นั่นแหละผลักดันขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าไปก่อนนะครับอาจจะเป็นแรดฟอร์ดหรือว่าคนอื่นๆที่พร้อมใช้งานในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ขณะที่กระแสของปอตอเรสเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ล่าสุดเนี่ย MEN ครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยได้มีการเปิดโหวตนะครับให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาโหวตว่าแนวรับ รายใหม่ที่แฟนผีต้องการเนี่ยอยากได้ใครนะครับ คนแรกเนี่ยนะครับที่โหวตสูงสุดเนี่ยก็คือจูเดนทิมเบอร์นะครับของทางอาแจกที่กำลังมีข่าวกับแมนยูนี่แหละ ได้รับการโหวตไปถึง 65% นะครับ ส่วนทางปอตอเรสเนี่ยอยู่ประมาณสัก 29-30% ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีแนวรับรายอื่นที่เป็นตัวเลือกทางด้านอื่นๆเนี่ยก็ยังมีในรายของ อินยาซิโอแนวรับของ Sporting Lisbon ที่เคยมีข่าวยุงหักนะครับแล้วก็ยังมีปาสโตนี่ที่มีข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีข่าวด้วยแล้วก็สเวนบอสแมนอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือเสียงโหวตจากแฟนผีนะครับบางส่วนเท่านั้น ขณะนี้กระแสข่าวก็มีการเล่นข่าวเพิ่มเติมนะว่า แมนยูเนี่ยก็มีการเปิดโต๊ะเจรจาเบื้องต้นในการซื้อตัวเปาตอเรสจากบียาร์เรอัลไปแล้วนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าเทนฮากเนี่ยเล็งที่จะแก้ไขเกี่ยวกับมิดฟิลด์แล้วก็แนวรับเป็นตำแหน่งเบอร์ต้นที่ทางเทนฮากต้องการแล้วก็แมนยูเล็งกันเอาไว้นะครับมีแบบความคิดเห็นเดียวกันนะครับเพราะว่า แนวรับแล้วก็กองกลางเนี่ยมีปัญหามาทั้งซีซั่นเลยก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาอีกนะครับเพียงแต่ว่าแมนยูต้องกล้ายื่นหน่อยนะครับในเรื่องค่าฉีกสัญญาอยู่ที่50ล้านปอนด์นะครับแต่ก็เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยอาจจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่จ่ายเรื่องของค่าฉีกสัญญานะแต่ว่าจะไปเล่นเรื่องของการจ่ายเม็ดเงินล้วนๆมากกว่าในราคา43ล้านปอนด์นะครับเป็นราคาที่กดลงมาหน่อยนะครับนะก็รอติดตามกันว่าทางนักเตะเนี่ยสนใจจะย้ายมาไหมนะครับแล้วก็แมนยูจะเจรจาสำเร็จหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ ข่าวเนี่ยแน่นอนครับว่าแมนยูเป็นตัวเต็งสูงสุดแล้วนะครับรองลงมาก็เป็นพวก chelsea แล้วก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับที่มีข่าวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะส่วนลีกอื่นๆก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคติดตามมันดูนะครับ ส่วนเรื่องของรูเบนเนเวสเนี่ยนะครับก็มีกระแสข่าว gossip ออกมาแบบต่อเนื่องนะครับเราก็เน้นย้ำกันเหมือนเดิมแหละว่าแมนยูมีการเล็งที่จะเสริมตำแหน่งกองกลางมาเป็นอันดับแรกนะครับซึ่ง รูเบนเนเวสกับแมนยูเนี่ยก็มีข่าวมาโดยตลอดนะครับมีรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าแมนยูเนี่ยเตรียมลุยที่จะคว้าตัวรูเบนเนเวสกองกลางตัวเก่งของวูฟแฮมตันนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะเข้ามาแทนที่ป็อกบานะครับแล้วก็ทางเนมายามาติดที่ ย้ายทีมออกไปนะครับซึ่งราคาเนี่ยน่าจะโดน up ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับรูเบนเนเวสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 50 60 ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยวูฟแฮมตันก็ได้มีการเล็งคว้าตัวปาลินยาครับมิดฟิลด์ของสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาเป็นตัวแทนของรูเบนเนเวสเรียบร้อยนะครับเทนฮากเนี่ยก็ชื่นชอบในตัวของรูเบนเนเวสด้วยนะครับแล้วก็เนเวสเนี่ยก็ยังมีอีกหลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวของเขาด้วยนะครับก็ติดตามมาดูนะฮะส่วนกองกลางหนึ่งคนครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยก็คือเฟรงกี้เดยองนะครับที่มีข่าวเล่นกันออกมาทุกวันอยู่แล้วนะครับมีรายงานจากฝั่งสเปนซึ่งเป็นสื่อสายของบาร์เซโลนาเลยนะครับมีการระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการตกลงค่าตัวกับบาร์เซโลนาในการดึงเฟรงกี้เดยองไปร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับพอ มาคุยกับทางนักเตะเนี่ยนักเตะกลับบอกปฏิเสธนะครับคือนักเตะไม่สนใจย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละนะครับจริงๆข่าวเนี่ยออกมาก่อนนั้นหลายวันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าดีลเนี่ยมันทำให้แฟนผีลุ้นได้ก็คือบาร์ซ่าอาจจะโดนบีบบังคับแหละเรื่องของทางด้านการเงินนะครับทำให้อาจจะต้องมีการปล่อยนักเตะบางรายออกไปนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นการจำใจปล่อยเฟงกี้นะครับแต่ว่าเฟงกี้ก็ไม่อยากย้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนเทนฮากเนี่ยก็พยายามถึงที่สุดนะตามรายงานเนี่ยคือเทนฮากพยายามถึงที่สุดในการเจรจาในการแบบโทรไปหาเฟรงกี้เดยองโน้มน้าวแบบเต็มที่แต่ว่านักเตะก็ ใจมันรักบาร์ซ่านะครับอยากอยู่นะฮะอยากอยู่บาร์ซ่าต่อไปนะครับ แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมนะไอ้ปัจจัยสำคัญเนี่ยมันอาจจะอยู่ในเรื่องของโควต้า UCL ด้วยนะครับทำให้เฟรงกี้เดยองเนี่ยก็เลือกที่จะบอกปัดการย้ายมา Manchester United นะครับแต่ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับก็คือดีลเนี่ยมันก็ 50-50 อ่ะนะครับไม่ใช่ว่าจะลุ้นไม่ได้มันก็ลุ้นได้นะครับแล้วก็เชื่อกันว่าตอนเนี้ยแมนยูก็ยินดีที่จะรอคำตอบจากบาร์ซ่าแล้วก็เดยองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ทั้งสโมสรแล้วก็นักเตะจะให้คำตอบอย่างไรนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นคำตอบเดิมก็คือนักเตะบอกปัดก็รอติดตามกันแต่นี่คือเป้าหมายที่ เชื่อกันว่าทางเทนฮากต้องการที่สุดแล้วในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ส่วนนักเตะรายอื่นมามองถึงเรื่องของโอกาสความเป็นไปได้กันนะครับอย่างเช่นคาวินฟิลิปเนี่ย อาจจะเป็นอีกหนึ่งรายนะที่ตัดไปได้เลยนะครับนักเตะก็ไม่น่าจะย้ายมาเพราะว่า มันมีความซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะแล้วก็เรื่องของประวัติที่แมนยูกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะมันก็เกี่ยวโยงกันทำให้ดีลเนี่ยเกิดขึ้นยาก ส่วนในรายของเดแคนไรท์เนี่ยนะครับคือมันมีโอกาสคว้าได้แต่ว่า เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยก็ต้องถึงสำหรับเวสต์แฮมเหมือนกันก็คือราคาเนี่ยมันต้องได้ในระดับแบบ100ล้านปอนด์ ส่วนชูอาเมนี่เนี่ยนะครับตอนนี้เหมือนกับไม่ใช่เป้าหมายของแมนยูแล้วนะครับแมนยูเงียบไปแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีหนึ่งรายนะที่เป็นเด็กของเทนฮากอยู่แล้วก็คือแอสสันอาวาเรสนะครับแนวรับหรือว่า นักเตะสารพัดประโยชน์ของอาแจกนะครับเพราะว่านักเตะรายเนี่ยสามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะครับก็อาจจะโดนพิจารณาซื้อเข้ามาพร้อมๆกับพวกทิมเบอร์ที่แมนยูกำลังจริงจังอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขณะที่เรื่องของกองเต้เนี่ยนะครับก็มีข่าวนะครับแต่ว่าขอไล่เรียงกันก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง The Atlantic เนี่ยมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับบอกว่าเทนฮากเนี่ยมีเป้าหมายในการแก้ไขแดนกลางก่อนนี่คือจุดอ่อนแล้วก็นี่คือเป้าหมายสูงสุดนะครับในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เป้าหมายเบอร์หนึ่งแหละก็คือต้องแก้ไขมิดฟิลด์ตัวกลางก่อนให้มันเสร็จสิ้นก่อนที่จะไป ทำดีลอื่นๆนะครับในตำแหน่งอื่นบ้างนะฮะ แล้วก็ตัวเลือกอย่างที่ผมบอกไปก็คือเฟรงกี้ เดยองที่เป็นเป้าหมายสูงสุดเป้าหมายหลักเลยแล้วก็กำลังทำงานอย่างหนักนะในการทำให้ดีลเนี้ยเกิดขึ้นให้ได้นะครับ นอกจากนี้เชื่อกันว่ายังมีการเล็งไปที่กองเต้ด้วยนะครับกองเต้เนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูเมื่อหลายวันก่อนนะครับ แต่ The Athletic ก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าแมนยูก็ยังแบบลังเลนะในดีลของทางกองเต้นะถึงแม้ว่ายังเป็นตัวท็อปอยู่แต่ว่า มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เรื่องของอายุอานามเนี่ยที่เริ่มมากนะครับ แต่เหตุผลเนี่ยสำคัญที่แมนยูต้องการเสริมกองกลางนะคืออาจจะมองว่าใครก็ได้อาจจะเป็นกองเต้ก็ได้ถ้ามันมีโอกาสนะครับเฟรงกี้เดยองก็ได้หรือว่าใครก็ได้ที่มีข่าวเชื่อมโยงเหตุผลสำคัญที่แมนยูต้องการเสริมก็คือมาแทนที่มาติดนั่นแหละป็อกบานั่นแหละนะครับแล้วก็ เรื่องของการอัปเกรดยกระดับกองกลางให้มันดียิ่งขึ้นนี่คือเหตุผลสำคัญที่เทนฮากเนี่ยมองว่ากองกลางเนี่ยต้องมาเบอร์หนึ่งนะครับที่ สโมสรต้องแก้ไขนะครับแล้วก็หาตัวมาทดแทนตัวหลักที่ย้ายกันออกไปนะครับ ขณะที่เดอะการ์เดียนเนี่ยก็มีการรายงานคล้ายๆกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็สนใจกองเต้จริงนะครับแต่ก็เชื่อกันว่า chelsea เนี่ยก็ไม่อยากจะปล่อยนะครับโทมัสทูเคิลเนี่ยก็มองว่าทางกองเต้เนี่ยยังอยู่ในแผนการนำทีมถึงแม้ว่า เรื่องของโอกาสการลงสนามที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ลงได้บ้างลงไม่ได้บ้างก็ตามนะครับแต่ว่ายังเชื่อในคลาสยังเชื่อในจุดสำคัญของกองเต้อยู่แล้วก็เรื่องของอายุอานามก็ทางทูเคิลไม่ได้สนใจนะครับเพราะฉะนั้น มันเหมือนจะมีโอกาสนะครับแต่ทางทูเคิลก็มองว่าคือแบบไม่อยากปล่อยนะครับไม่อยากปล่อยดีกว่านะฮะคือแมนยูก็พยายามที่จะลองติดต่อเข้าไปนะครับแสดงความสนใจว่าผมสนใจคุณนะครับแต่ว่าก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นดีลที่ยากนะครับก็นี่คือสถานการณ์เกี่ยวกับแมนยูกับกองเต้นะครับก็คือแมนยูสนใจแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทาง chelsea ไม่น่าจะยอมปล่อยกองเต้เองก็ไม่น่าจะเลือกใหญ่นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับเรื่องของกองเต้น่าจะชัดเจนถึงแม้ว่าแมนยูจะ จริงจังแค่ไหนก็อาจจะคล้ายๆกับดีลของเดยองนั่นแหละนะครับที่ทางฝั่งนั้นเขาก็อาจจะ 50-50 หรืออาจจะไม่อยากปล่อยนะครับ การที่เรื่องของงบประมาณเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับมีรายงานกันออกมาครับเรื่องของงบประมาณนะ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับงบประมาณการเสริมทัพนะครับในช่วงซัมเมอร์นะที่เป็นตัวเลขที่มันชัดเจนนะครับไม่รู้ว่า120ล้าน150ล้านหรือว่า200ล้านปอนด์นะครับก็ รอติดตามกันนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างเลยพูดกันแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะก็กำลังพักผ่อนอยู่นะครับเทนฮากก็ใช้เวลาพักผ่อนสักระยะหนึ่งสั้นๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีการประชุมกันเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้วแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของงบประมาณก็รอกันนะครับอาจจะได้ประมาณสัก120ล้านแหละผมว่านะประมาณนั้นครับแล้วก็อาจจะไปรวมกับเรื่องของเม็ดเงินการขายนักเตะด้วยนะครับซึ่งนักเตะที่ว่ากันว่าอนุญาตให้ย้ายทีมได้นะครับเปิดโอกาสให้ย้ายทีมได้เนี่ยก็คือมาร์ซิยาล เอริกบายี่นะครับฟิลโจนโตนเซเบ้ดิเนสันอเล็กเตลิสนะครับรวมถึงวันวิสากานะครับพวกที่ยังพอมีสัญญาอยู่นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะเหล่านี้มีความต้องการย้ายทีมด้วยนะครับเพราะว่า นักเตะบางรายเนี่ยคือมีความต้องการที่จะหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับอย่างเช่นดีโน่นะครับเอริกบายี่อย่างเงี้ยนะฮะก็โอกาสเนี่ยต้องมีให้เขาด้วยนะครับ ทางดีเนสันเนี่ยมีโอกาสสูงนะที่จะไปแบบยืมตัวนะครับยืมตัวเท่านั้นคนเดียวนอกนั้นเนี่ย น่าจะมีการปล่อยแบบถาวรไปเลยนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันก็การปล่อยไปกับนักเตะที่มีสัญญาเนี่ยอาจจะเอาเงินส่วนนี้บางส่วนก็มาโปะกับ ทุนที่มีอยู่นะครับที่บอร์ดอนุมัติให้ในการเสริมทัพนะครับก็น่าจะได้ นักเตะรายใหม่เข้ามาเยอะพอสมควรนะถ้าจัดสรรกันเป็น นะครับสำหรับแนวรับเนี่ยนะครับแมนยูก็เล็งเหมือนเดิมนะครับยังเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับอย่างที่บอกกันไปว่าแมนยูเนี่ยเล็งในรายของจูเลียนทิมเบอร์นะครับเทนฮากก็ชื่นชอบชื่นชมอยู่แล้วนะครับเด็กเก่านะฮะแล้วก็มีปาตอเรสนี่แหละที่มีข่าวควบคู่กันมานะครับแต่ลำดับแรกเนี่ย แมนยูต้องไปจัดการเกี่ยวกับมิดฟิลด์ก่อนไงพอเสร็จในเรื่องของมิดฟิลด์ก็คอยมาว่ากันในเรื่องของเซนเตอร์หรือว่าแผงแนวรับนี่แหละว่าจะจัดการอย่างไรจะซื้อรายใหม่เข้ามาไหมหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับ เรื่องราวปิดท้ายกันครับเรื่องของตัวเลือกเกี่ยวกับศูนย์หน้าเนี่ยนะครับทำไปทำมาเนี่ยโอ้โหเป็นดีลที่ยากมากๆแล้วนะครับ ยากมากๆเนี่ยเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวแต่ละคนที่แมนยูให้ความสนใจเนี่ยมันมีสูงเกินไปนะครับแมนยูก็เลยต้องคิดหนักนะครับอย่างเช่นในรายของวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยตอนเนี้ยราคาเนี่ยมันโก่งไปอยู่ที่110ล้านยูโรนะครับทำให้อาจจะไม่มีทีมไหนอ่ะที่กล้าสู้เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนะครับนี่คือแบบราคาที่แบบโหดมากๆนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีแต่ว่าราคาสูงขนาดนี้แมนยูก็ต้องคิดหนักเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าแมนยูต้องเสริมอีกหลายตำแหน่งนะอย่าลืมนะครับ แล้วก็ในรายของเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตำแหน่งศูนย์หน้าที่แมนยูต้องการอย่างดาวินนูนเยสเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับราคาเนี่ยก็พอๆกับวิกเตอร์โอซิมเฮนเลยครับอยู่ที่100ล้านปอนด์นะครับตามรายงานล่าสุดออกมาก็คือเบนฟิก้าตั้งไว้ขนาดนี้แล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน80ล้านนะไม่เกิน75ล้านนะครับตอนนี้ คือราคามันเปลี่ยนไปนะครับเบนฟิก้าเห็นหลายทีมให้ความสนใจแล้วก็ฟอร์มนักเตะเนี่ยมัน perfect ในช่วงซีซั่นนี้กดไปตั้ง 30 กว่าประตูนะครับแล้วก็มีหลายๆทีมรุมจีบเนี่ยก็ขอเล่นตัวหน่อยขอโกงราคาค่าตัวหน่อยนะครับก็สูงมากๆซึ่งเรา มองว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยเบนฟิก้าเวลาขาย นักเตะดังๆให้กับทีม top ๆในยุโรปเนี่ยนะครับมักจะโกงราคาค่าตัวแบบนี้เป็นประจำนะครับก็อยู่ที่ทีมเหล่านั้นเนี่ยจะเล่นด้วยไหมนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ